บทที่ห้าสิบสี่ใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา มหาบพิตรพระเถระถวายพระพรต่อไป บุคคลผู้ประพฤติธรรมเพื่อธรรม ชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้ร่ำรวยธรรม มีธรรมโภคะ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายโภคะมีสองอย่างคืออามิตรโภคะหนึ่ง ธรรมโภคะหนึ่ง ในโภคะสองอย่างนั้นธรรมโภคะเลิศกว่าอามิตรโภคะ มหาบพิตรอามิตรโภคะนั้นคือความร่ำรวยอามิตร การมีอามิตรความมั่งคั่งปัจจัยสี่และเปี่ยมล้นด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อความลุ่มหลงมัวเมา ส่วนธรรมโภคะนั้นคือความร่ำรวยธรรมการมีธรรมการมั่งคั่งพรั่งพร้อมไปด้วยธรรม ซึ่งเป็นไปเพื่อความขัดเกลาอย่างยิ่ง เป็นบันไดไต่เต้าไปสู่พระนิพพาน เป็นสะพานทอดไปสู่โลกอุดร นี่แหละพระผู้มีพระภาคทรงยกย่องอย่างยิ่ง พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้ไม่จนชีวิตไม่สูญเปล่า แม้คำว่าบุคคลจะถึงพร้อมด้วยโภคะก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา นั้นก็หมายถึงธรรมโภคะนี่เอง บุคคลผู้มีศีล บุคคลผู้มีศีล เหมือนมีพื้นดินดีเป็นที่รองรับพืชพันธุ์ต่างๆถือธรรมได้โดยสะดวกเป็นที่ งอกงามขึ้นแห่งพืชคือธรรม ศีลและธรรมจึงต้องควบคู่กันไป จึงจะอำนวยประโยชน์เต็มที่ พระราชาผู้ทรงใช้ตราธรรมจักรเป็นตราแผ่นดิน ทรงประนมพระหัตถ์ขึ้นเหนือพระอุระพรางตรัสว่า น่าปลื้มใจจริง น่าปลื้มใจจริง คำของพระคุณเจ้าเป็น มัทุรกถาชวนชื่นใจ แต่พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าวิปฏิสารอยู่อย่างหนึ่ง คือข้าพเจ้าได้เคยสั่งให้จับพระสึกเสียจำนวนมากมาย ข้าพเจ้าเกรงว่าในจำนวนนั้น อาจจะมีพระผู้มีศีลอยู่ด้วยจะเป็นบาปแก่ข้าพเจ้า ขอถวายพระพร พระเถระทูล เรื่องนี้ขอพระองค์อย่าทรงวิปฏิสารเลย พระที่ถูกจับสึกประมาณสองหมื่นรูป ก่อนทำสังคายนานั้น ได้รับการพิจารณาสอบสวนอย่างแน่ชัดแล้วว่า เป็นผู้ทุศีลทั้งสิ้น การกำจัดภิกษุเหล่านั้นออกไป เป็นเสมือนการถอนหญ้าอันเป็นอันตรายแก่ข้าวกล้าออกจากนา มีแต่คุณโดยส่วนเดียว อันหนึ่งเล่า มหาบพิตร เหมือนเนื้อกับเสือจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ หากต้องการรักษาเนื้อไว้ก็ต้องฆ่าเสือเสีย หากไม่ฆ่าเสือเนื้อก็หมด เมื่อเสือกินเนื้อหมดแล้วก็จะหันมากินเจ้าของเนื้อต่อไป พิจารณาแล้วมองเห็นแต่อันตราย มหาบพิตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เหมือนอย่างว่าลาซึ่งเดินตามฝูงโคไปทุกย่างก้าว พร้อมด้วยประกาศว่า เราเป็นโค เราเป็นโค ก็หาชื่อว่าเป็นโคไม่ เพราะเสียงก็ดี สีก็ดี รอยเท้าก็ดีไม่ได้เหมือนโคเลย จึงสักแต่ว่าตามฝูงโคไปฉันใด ภิกษุบางรูปก็ฉันนั้น ตามหลังภิกษุสงฆ์ไปทุกย่างก้าว พลางกล่าวว่า เราเป็นภิกษุ เราเป็นภิกษุแต่ก็หาชื่อว่าเป็นภิกษุไม่ เพราะมิได้มีอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา เช่นภิกษุทั้งหลายอื่น จึงสักแต่ว่าติดตามภิกษุทั้งหลายไปข้างหลังเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ มหาบพิตรไม่ต้องทรงวิตกกังวลด้วยเรื่องดังกล่าว พระองค์ควรมีปีติโสมนัสที่ได้ทรงจัดเสี้ยนหนามแห่งพระพุทธศาสนา ทำให้หมู่สงฆ์บริสุทธิ์ ควรแก่การกราบไหว้ของมหาชน และเป็นเนื้อนาบุญของโลกต่อไป พระคุณเจ้ากล่าวถ้อยคำเป็นที่ชื่นชม ทำให้ข้าพเจ้าชุ่มชื่นยิ่งนัก กรุณากล่าวต่อไปเถอะ พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าไม่ต้องถามอะไรอีกแล้ว พระคุณเจ้าประสงค์กล่าวสิ่งใดอันจะเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ก็กรุณากล่าวเถอะ มหาบพิตร ขอพระองค์ทรงมนสิการด้วยดีเถิด กุศลจริยานั้นอันมหาบพิตรได้สั่งสมแล้วเป็นอันมาก ขอพระองค์ทรงระลึกถึงกุศลจริยานั้น เพื่อช่วยให้พระมนัสชุ่มชื่นด้วยธรรมโมชะ และพระองค์พึงมนสิการถึงพระพุทธพจน์ อันปฏิสังยุตด้วยชรามรณะเป็นต้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการอันใครๆ จะประกันมิได้เลยคือ หนึ่ง ประกันสิ่งที่ต้องแก่เป็นธรรมดามิให้แก่ สอง ประกันสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดามิให้เจ็บ สาม ประกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดามิให้ตาย สี่ ประกันกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วมิให้ผลเป็นความทุกข์ ความทุรนทุราย ภิกษุทั้งหลายนี่แลธรรมสี่ประการอันใครๆในโลกไหนๆไม่อาจประกันได้ มหาบพิตรเกี่ยวกับเรื่องการกล่าวถ้อยคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เมื่อกล่าวสิ่งใดอยู่อกุศลธรรมเจริญขึ้นกุศลธรรมเสื่อมไป สิ่งนั้นไม่ควรกล่าวเมื่อกล่าวสิ่งใดอยู่อกุศลธรรมเสื่อมไป กุศลธรรมเจริญขึ้นสิ่งนั้นควรกล่าว ชานุโสนีพราหมณ์เคยกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า บุคคลผู้มีความตายเป็นธรรมดา ที่จะไม่กลัวตายนั้นไม่มี พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าที่ไม่กลัวตายก็มีคือบุคคลผู้ปราศจากกามราคะ หมดความพอใจในกามคุณต่างๆหนึ่ง บุคคลผู้ปราศจากราคะ ในกายหนึ่ง บุคคลผู้มิได้ทำความชั่ว มิได้ทำกรรมอันลามกไว้มากหนึ่ง บุคคลผู้ ไม่สงสัยในพระสัทธรรมหนึ่ง พวกสุดท้ายหมายถึงพระอรหันตขีณาสพ ผู้สิ้นความสงสัย ในพระสัทธรรมแล้ว มหาบพิตรพระองค์ได้ทรงสละทรัพย์จำนวนมากบำรุงพระศาสนาและพระสงฆ์ผู้มีศีล อานิสงส์แห่งทานมัยนั้นเป็นมากมายสุดจักขนาได้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณคูตคารศาลาป่ามหาวันในเขตเมืองเวสาลี สีหเสนาบดีได้เข้าเฝ้าทูลถามถึงผลทาน ที่ได้เห็นในปัจจุบัน พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าผลของทานที่เห็นได้ในปัจจุบันนั้นมีอยู่สี่ประการ ที่เห็นได้หลังจากตายทำลายขันธ์แล้วหนึ่งประการคือ หนึ่ง ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักที่พอใจของคนมาก สอง สัตบุรุษย่อมพอใจคบเขา สาม ชื่อเสียงเกียรติคุณอันดีงามย่อมฟุ้งขจรไป สี่ จะก้าวเข้าสู่บริษัทสมาคมใดก็เป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขิน สี่อย่างนี้เป็นผลที่เห็นได้ในปัจจุบัน ส่วนผลที่เห็นได้ในสัมปรายิกภพคือ ห้า เมื่อตายแล้วย่อมบันเทิงเกิดในสุคติสวรรค์ สีหเสนาบดีได้สดับแล้วกราบทูลว่าผลแห่งทานที่เห็นได้ในปัจจุบันสี่ประการนั้น เขาไม่ได้เชื่อพระผู้มีพระภาค แต่เขารู้ชัดด้วยตนเองทีเดียว เพราะเขาเป็นคนชอบให้ทานและได้รับผลสี่ประการดังนี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงมา ส่วนผลประการสุดท้ายอันเห็นได้ในสัมปรายิกภพนั้นเขาไม่รู้ แต่เขาเชื่อพระผู้มีพระภาค บุคคลผู้เป็นฆราวาสครองเรือน เมื่อเป็นผู้มีอัธยาศัยโน้มไปในทานแล้วนอกจากจะได้รับผลสี่ประการดังกล่าวยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ปราศจากธรรมของคฤหัสถ์ บุคคลผู้มีศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรมหมั่นให้ทานรักษาศีลประพฤติธรรม นอกจากอำนวยความสุขความสงบแก่ตนเองแล้วยังเป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งแก่ญาติพี่น้องและบริวารชนมากมาย พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าเหมือนภูเขาศิลาท่ามกลางป่าใหญ่ ต้นไม้ได้อาศัยภูเขานั้นและเจริญเติบโตเป็นต้นไม้เจ้าป่าฉันใด บุตรภรรยาพงพันมิตรอมาตย์ ญาติสาโลหิตตลอดจนถึงผู้ที่อาศัยอยู่ก็ได้ฉันนั้น ได้อาศัยบุคคลผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรม บุคคลเหล่านั้นได้เห็นศีลความเสียสละและสุจริตของกุลบุตรเช่นนั้นแล้ว ผู้ที่มีปัญญาแหลมคมย่อมดำเนินตาม เมื่อประพฤติธรรมในโลกนี้แล้วย่อมบันเทิงในเทวโลก เกี่ยวกับการให้ทรัพย์นั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีดังนี้ ดูก่อนคหบดี วิธีการใช้ทรัพย์มีอยู่ห้าประการคือ หนึ่ง อริยสาวก สาวกของพระอริยเจ้าหาทรัพย์ได้มาโดยความเพียรพยายาม ได้มาด้วยกำลังแขน ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ได้มาโดยชอบธรรมแล้ว พึงเลี้ยงตนมารดาบิดาบุตรภรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุข สอง เลี้ยงมิตรสหายให้เป็นสุข สาม ใช้ทรัพย์นั้นบำบัดอันตรายอันเกิดจากเหตุต่างๆ สี่ ทำพลีการเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทนห้าอย่าง ก ญาติพลีการสงเคราะห์ญาติ ขอ อติถิพลีการต้อนรับแขก ค บุพเปตพลีการทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย ง ราชพลีการเสียภาษีอากร จ เทวตาพลีการทำบุญอุทิศให้เทวดา ห้า บำรุงเลี้ยงสมณพราหมณาจารย์ผู้เว้นจากความมัวเมา ผู้ดำรงอยู่ในขันติโสรจะ ผู้ทำตนให้สงบทำให้ทักษิณามีผลมาก มีอานิสงส์สูง ดูก่อนคหบดี เมื่ออริยสาวกได้ใช้ทรัพย์อย่างนี้แล้ว หากทรัพย์ต้องหมดสิ้นไป เพราะเหตุนี้ อริยสาวกนั้นก็ไม่มีการวิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจ หากโภคะเพิ่มพูนขึ้นเขาก็ไม่เดือดร้อนใจ เขาไม่เดือดร้อนใจทั้งสองด้าน ดูก่อนคหบดี สิ่งห้าประการที่ต้องการ พอใจและสิ่งที่หาได้ยากในโลก ห้าประการนั้นคือ หนึ่ง อายุอันน่าพอใจ สอง วรรณะอันน่าพอใจ สาม สุขอันน่าพอใจ สี่ ยศอันน่าพอใจ ห้า สวรรค์อันน่าพอใจ บุคคลผู้ปรารถนาอายุวรรณะสุขยศและสวรรค์ ไม่อาจบรรลุผลสำเร็จได้โดยวิธีการกราบไหว้อ้อนวอน แต่จะบรรลุผลสำเร็จด้วยการปฏิบัติตามปฏิปทา อันจะให้บรรลุถึงอายุอันน่าพอใจ เป็นต้นนั้น หากสำเร็จได้ด้วยการกราบไหว้อ้อนวอนแล้ว ใครเล่าจักเสื่อมจากสิ่งที่ตนต้องการ มหาบพิตร บุคคลผู้เป็นสัปบุรุษเกิดในตระกูลเพื่อประโยชน์และความสุขของคนมาก เป็นประโยชน์และความสุขแก่มารดาบิดา แก่มิตรสหาย แก่สมณพราหมณาจารย์ แก่บุตรภรรยาตลอดถึงทาสกรรมกร ผู้มีประโยชน์ปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่คนมาก เป็นผู้คุ้มครองรักษาธรรม เป็นพหูสูตร มีศีลและวัดดี เทวดาย่อมรักษาเขาให้ปลอดภัย และให้มีความสุข เกียรติย่อมไม่ละเขาผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรม อันหนึ่งเล่า พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ไม่ประมาท เป็นบัณฑิตย่อมยึดประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือประโยชน์ในปัจจุบันชาติ และประโยชน์อันเป็นสัมปรายิกชาติ ดังนั้นชีวิตอันประเสริฐของบุคคลจึงควรเป็นชีวิตอันประกอบด้วยประโยชน์ทั้งสอง นอกจากนี้ควรบำเพ็ญทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์คนทั้งหลาย เพราะบุคคลผู้ให้สิ่งที่น่าพอใจ ย่อมได้รับสิ่งที่น่าพอใจ ผู้ให้สิ่งเลิศ ย่อมได้รับสิ่งที่เลิศ ผู้ให้สิ่งประเสริฐย่อมได้รับสิ่งอันประเสริฐ มหาบพิตร ขอพระองค์พึงทรงพิจารณาทศพิธราชธรรมสิบประการคือ ทาน การบริจาคทั่วไป ศีล การเว้นจากการเบียดเบียน บริจาคการสงเคราะห์ข้าราชบริพารตามสมควรแก่ฐานะ และการสละความสุขส่วนตนเพื่อส่วนรวม อาชวะ ความซื่อตรง มัทวะ ความอ่อนโยน ตบะคุณธรรมเครื่องเผาผลาญความชั่ว อโกธะความไม่โกรธ อวิหิงสาความไม่เบียดเบียน ขันติความอดทน อวิโรธนะความควบคุมพระทัยให้สงบ ไม่แสดงพระอาการขึ้นลงเมื่อประสบสมบัติและวิบัติ เมื่อทรงพิจารณาธรรมทั้งสิบประการนี้ ว่ามีในพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็จะทรงปีติโสมนัสอย่างเต็มที่ ท่านกล่าวว่าไม่มีปราโมทย์ใดเสมอด้วยปราโมทย์อันเกิดจากการประพฤติธรรม จอมจักรพรรดิยกพระหัตถ์ขึ้นประนมทรงภาวนาพระพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณแล้วตรัสว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มีคุณน่าอัศจรรย์ พระรัตนตรัยนี้ช่างอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่โลกจริงหนอ เป็นโชคดีของโลกแล้ว ที่พระรัตนตรัยได้เกิดขึ้น เป็นลาภอันประเสริฐของปวงชนผู้อยู่ใต้ร่มแห่งพระพุทธศาสนา และนำเอาคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นประทีปส่องทางชีวิต เมื่อสมควรแก่เวลาแล้วพระมหาเถระก็ถวายพระพรลา